โอ้ เกสเก่งจังเลยกลัวเปล่า
กลัว
กลัวเปล่า
ป๊ามาแล้ว
อย่าเร็วเหรอจ้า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  กลัวเหรอ
มาเร็วสิ
จ้าจ้า
มาเร็ว เร็วนะ
เร็วใช้โค้งใช้โค้ง ใช้โค้ง
เร็ว
<laughs> สนุกไหม สนุกไหม ป้าเบรกแล้วป้าเบรกป้าเบรกให้แล้วโอ้
เขาบอกห้ามเบรกห้ามหลุด
เหรอ
ใช่จะได้ยินดูอ่ะ
อ้าวดูข้างหน้า ไปเลย
มาเร็ว มาเร็ว
โอ้
มาเร็ว
สนุกไหม สนุกไหม
มาเร็ว มาเร็ว
สนุกไหม
มาเร็วดิมาเร็ว ช้าช้านี้ ช้าช้าช้าดูดู ต้นดิไฟ ห้ามหลุด ห้ามหลุดห้ามโดด
ไหน เหรอ
ตอนต้น ตอนชนนะ
ชนเลยเหรอ
ใช่
เขาไปเข้าทางนู้นละ
แม่ ไม่อ้อนหนูนู่นน่ะ
ขาสองให้ไม่อ้วนให้
แม่
มันไม่อ้วนอยู่นู่น
แม่แม่ มานี่เลย แม่อ้วนฮัลโหล เจ๊บอกว่าไปไม่ต้องบอกนะ
เข้าไปไหนเนี่ย ว้าย ทะลุเข้าไปเลย
จักรจีอ่ะ
จักรจีเหรอ
แม่ว่าตักกะจีไหม ตักกะจีมาแม่ เร็ว เร็วป้าป้าป้าเร็วดิเร็ว
<laughs> อันนี้ปาไม่ได้ทำแล้วมันเร็วเอง
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เสียงรถลากขึ้นไป
ใช่ มีต้นกล้วยด้วย
ไหน
นู่น
โอ้นู่นเหรอ
บ้านเราเลย
ไหนอ้วนอยู่ไหนไม่อ้วนอยู่ไหน
ยัง
ว้ายไม่อ้วนขึ้นค่ะ
ใช่
ว้าย
เก็บแบบ
สิ โอ้โหสูงเชียว
โอ้โห เกตาเล่นอีก ป๊าป๊าเก
เหรอ
ถ้าถึงนู่นเกตาเล่นอีกนะ ป๊าป๊าเกตาเล่นรถถึงนี้อีก